พี่น้อง สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องป้องปาย ตื่นเช้ามาก็มารายงานข่าวประจำวัน ให้พี่ให้น้องทราบนะครับพี่น้องค่ะ เมื่อคืนนี้ต้าวหยองก็ได้ไปแสดงอยู่ที่บ้านกุดโง้งนะพี่น้องเนาะ อำเภอพลค่ะ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษจ้า ก็ได้การต้อนรับจากแม่ๆ FC เด้อพี่น้องเด้อ ชาวศรีสะเกษ เบิ่งพวงมาลัยน้ำใจจากแม่ๆ แต่ละคนส่งมาให้ บ่ว่าอยู่ต่างดงต่างแดน บ่ว่าอยู่เมืองนอกเมืองนา บ่ว่าอยู่เมืองทงเมืองไทย พี่น้อง ส่งกำลังใจมาให้ต้าวยงต้าวหยองครับพี่น้องเอ้ย เมืองอลังการงานสร้างตลอดจ้า พวงมาลัยน้ำใจจากแม่ๆ ทุกคนที่ส่งมาให้นะคะ เมื่อคืนนี้ต้าวหยองกับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ก็ได้ไปแสดงอยู่ที่บ้านกุดโง้งนะคะ ทุกคนขา ตำบลโพนค่ะ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษเด้อค่ะ เมื่อคืนนี้เต้ยม่วนกันบ่พี่น้อง แม่ผู้ใหญ่ก็มาอัปดงอัปเดตรายงานคงรายงานข่าวค่ะพี่น้องขา ให้พี่ให้น้องทราบด้วยค่ะเด้อ นี่ แล้วก็เอารูปพงรูปภาพมาประกอบ พี่น้อง มาให้พี่น้องเบิ่งถึงอันพวงมาลัยน้ำใจจากแม่ๆ พี่น้องชื่นใจไปกับลูกชายจ้า แม่ผู้ใหญ่ก็ดีใจพี่น้องเอ้ย มีแม่ๆ มีเอฟซง FC ฮักลูกทรงลูกชายหลายก็ดี ก็ดีใจพี่น้อง เห็นแล้วก็ชื่นใจแทนพี่น้องเอ้ย ยังว่า ไปหม่องใดก็มีแต่แม่ๆ ให้การต้อนลุงต้อนรับพี่น้อง ให้ความอบอุ่น พวงมาลงเนาะ พวงมาลัยน้ำจงน้ำใจนี่บ่เคยขาดสาย เป็นสายมายาวๆ เพราะปานแม่น้ำคงคาพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเอาหั่น ว่าหลายบ่หลาย เจ้าหน้าที่ว่าแม่จังแม่ผู้ใหญ่นี่อวย อวยเกินจริง เอาภาพมาประกอบให้เบิ่งนำจ้า เพื่อผู้ลางคนนี่ก็ว่าสนิอวย อันบ่ลืมหูลืมตา เพราะว่านี่อันลืมตาเบิ่งบัดนี้พี่น้องเอ้ย บัดนี้หั่น เห็นแล้วบ่บัดนี้ว่ามันหลายอีหลี มันอลังการอีหลีพี่น้อง ลูกชายข้อยให้ต้าวหยองเขาเป๊ะปังอลังการส่ำใดให้เบิ่งเอาจ้า บัดนี้หั่น เมื่อคืนเนี่ยพ่อแม่พี่น้องชาวศรีสะเกษก็คงสิม่วนคัก แต่แม่ผู้ใหญ่ก็แอบเข้าไปเบิ่งไลฟ์อยู่ ทักทาย FC ในไลฟ์สดอันระเบียบอยู่ ม่วนคักพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่หั่น เข้าไปก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ส่องหาแต่ลูกชายข้อยก็ดีพี่น้อง เป็นหลาย โอ้ย เอาแม่ผู้ใหญ่มารายงานข่าวประจำวงประจำวันให้พี่ให้น้องทราบด้วยค่ะ นี่กำลังใจจากแม่ๆ นี่ มาบ่ขาดสายคือเก่าค่ะ เอาแม่ผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วอย่าลืมกดหัวใจ ผู้ใดยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามค่ะ ถ้าบ่อยากพลาดการเคลื่อนไหวและข่าวสารของแม่ผู้ใหญ่นะคะ กดไลค์กดแชร์เลยพี่น้อง กดติดตามกดกระดิ่งพร้อมจ้า ทุกช่องทางของแม่ผู้ใหญ่เลยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้แม่ผู้ใหญ่ก็มารายงานข่าวประจำวันเพียงเท่านี้ละค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ